สวัสดีครับ ผมนายกมลวิช ทองศรีนะครับ รหัส ห้าศูนย์ศูนย์สี่แปดสอง นะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของอ่า Object Detection นั่นเองนะครับ ก็ Object Detection นะครับ ก็เป็นศาสตร์หนึ่งของ Computer Vision นะครับ โดยอ่า Object Detection นะครับ ก็คือการหาตัววัตถุนะครับ ผ่านตัว bounding box ว่าวัตถุนั้นมันที่อยู่ในภาพนะครับ เป็นอ่า class อะไร แล้วก็อยู่ตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับ จะไม่ละเอียดเท่าการทำ segmentation ทางด้านขวาสุดนะครับ ก็คือเขาจะอ่า segmentation เนี่ยคือจะหาพื้นที่ object ในภาพเลยนะครับ ส่วน image classification ก็คือการหา class ทั้งภาพนะครับ ว่าทั้งภาพเนี่ยคือ class อะไรนั่นเองนะครับ ก็ไอเดียก็คืออ่าสิ่งไอตัวที่ตีกรอบตัว object เรานะครับ เราจะเรียกมันว่า bounding box นั่นเองนะครับ ก็คือ bounding box เนี่ยเราจะเป็นกล่องเอาไปทาบบนภาพว่าภาพว่า object เราเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนและเป็นอ่า object อะไรนั่นเองนะครับอ่าซึ่งอ่า object detection นะครับหลักๆก็จะมีวิธีคิด สอง แบบนะครับ ก็จะเป็น multi stage and single stage นะครับ ก็คือ สอง สอง วิธีคิดนะครับ วิธีคิดแรกที่เกิดขึ้นมาก็คือเป็นตัว อาร์ ซี เอ็น เอ็น นะครับ หรือว่า Region Based Convolutional Network นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ อาร์ ซี เอ็น เอ็น นะครับ ไอเดียก็คือเขาเนี่ยจะนำภาพมา แล้วก็จะมาหาสิ่งที่เรียกว่า region proposal นะครับ region proposal คืออะไรก็คืออ่าสิ่งที่เราตีกรอบหา object นั่นแหละครับ แล้วก็เขาเอาตำแหน่งของ region proposal เนี่ย เราจะเรียกมันว่าตำแหน่งที่ bounding box มันตีถูกไหมครับ เอาไป wrap แล้วก็โยนเข้า ซี เอ็น เอ็น wrap ก็คือการเอาเอา bounding box ของ object นั้นๆนะครับ แกะออกมาแล้วก็ปรับไซส์ให้มันเท่ากันทั้งหมดนะครับ แล้วก็เข้า ซี เอ็น เอ็น แล้วก็มา classify ว่าเป็น class อะไรนั่นเองนะครับ โดยวิธีการหา region proposal นะครับ ก็เราจะใช้วิธีที่เรียกว่า selective search นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะหาวิธีนี้ครับ มันจะนำพิกเซลเม็ดสีมาดูว่ามีความสัมพันธ์กันเท่าไหร่ แล้วก็จะจับกลุ่มกันนั่นเองนะครับ ก็จะกลับจับกลุ่มกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จับกลุ่มกันไปเรื่อยๆกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า หนึ่ง proposal นั่นเองนะครับ หรือว่า หนึ่ง object โดยอ่า object เนี่ยมันถ้าจับกลุ่มก็คือเราต้องตั้ง threshold ไว้นะครับ ถ้ามันจับกลุ่มกันมากเนี่ยมันก็จะมี object ที่น้อย ถ้ามันจับกลุ่มน้อยมันก็จะมี object ที่มากนะครับ เราก็เลยตั้ง threshold ว่าโอเค เราจะตัดที่ประมาณ สอง สองพัน proposal ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะตีกล่องว่าโอเค object เราอยู่ตรงไหนประมาณนั้นนะครับอ่าก็จะมีอัลกอริทึมการตีกล่องอีกที เสร็จปุ๊บเราก็จะเอากล่องนั้นนะครับ มาอ่ากล่องกล่องนั้นก็คือเราจะ crop จากการหา selective search นะครับ ขออภัยเมื่อกี้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาพอ crop มาเสร็จแล้วก็เอามา wrap นะครับ wrap ก็คือปรับไซส์เข้า ซี เอ็น เอ็น นะครับ ซี เอ็น เอ็น ก็คือเป็นโมเดลในการทำนายว่าไอ้กล่องเนี้ยมันเป็นคลาสอะไรนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละแต่ละกล่องเนี่ยมันก็จะเข้าโมเดลแยกกันนะครับ มีโมเดลเป็นของตัวเอง ซึ่งข้อเสียก็คือมันจะค่อนค่อนข้างช้านั่นเองนะครับ โดย อ่า layer สุดท้ายของโมเดลนะครับ เขาก็ใช้ S V M ในการอ่า classify นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบว่าโอเค R C N N เนี่ยตอน train อ่ะมันมันค่อนข้างช้าครับ แปดสิบสี่ ชั่วโมง แต่ดูแต่มันจะมีตัวที่เร็วกว่าครับ เราจะเรียกมันว่า fast R C N N นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไร ตัว fast R C N N นะครับ ไอเดียก็คืออ่าเข้าตัว C N N อ่ะรอบเดียวนะครับ เข้าตัวโมเดล classify รอบเดียว ไอเดียก็คือเขาจะทำอ่า R O I projection นะครับอ่าคืออะไรเดี๋ยวไปดูกัน ก็คือเห็นอ่า feature map ด้านล่างไหมครับ เขาจะเอาทั้งภาพเนี่ยเข้า feature อ่า C N N ก่อน เราจะได้เลขตัวหนึ่งมาเป็นอ่า square เท่ากัน จะได้ output ออกมาเท่ากัน เราจะเรียกมันว่า feature map ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ทำ selective search จากภาพ original เพื่อหาตำแหน่งของ object ในภาพนั้น แล้วก็มาทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ลง feature map อันเล็กๆของเรา อ่า แล้วทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่า object ในภาพ original อ่ะ มันอยู่ตรงไหนของ feature map อ่า เนี่ยวิธีนี้มันเลยเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเข้า C N N รอบเดียว แล้วหลังจากนั้นอ่ะตัวอ่าตัว bounding box แต่ละตัวครับ ที่อ่าอยู่บน feature map อ่ะมันมีไซส์ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เขาเลยต้องทำการอ่า pooling ก่อนที่จะไปทำการ classify นะครับ โดยวิธี pooling ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออ่าตรงกลางก็จะเป็นตัวอ่า bounding box ของเรา แล้วก็จะ pooling เท่าไหร่ก็หารด้วยอ่าจำนวน n นะครับ m หาร n แล้วก็ปัดเศษทิ้งนะครับ ก็จะ pooling ออกมาได้ ถึงจะ pooling ออกมาได้นะครับ เพราะว่าบางทีไซส์มันอาจจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น architecture คร่าวๆนะครับ จะเห็นว่าโอเคเขาเข้า convolutional เนี่ยหรือ C N N รอบเดียวนะครับ แล้วก็พอได้ตัว pooling ออกมา ก็ไปหาใช้ softmax นะครับในการค้นหาว่าเนี่ยคือ class อะไร แล้วก็ใช้ regression อีกตัวหนึ่งในการบอกตำแหน่งของตัว bounding box นะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนนั่นเองนะครับ Fast R C N N ว่าเร็วเร็วขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เห็นว่าโอเค test time เนี่ยมันสอง สอง second นะครับ แต่มันมีตัวเร็วกว่านี้อีกครับ ก็คือ faster R C N N ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามันเร็วกว่ายังไง ก็ faster R C N N นะครับ ไอเดียของเขาเนี่ยเขาบอกว่าการทำ selective search ของ fast R C N N เนี่ยมันช้าไปนะครับ เขาเลยนำเสนอวิธีใหม่ เรียกว่า Region Proposal Network นะครับ หรือว่า R P N นั่นเอง ไอเดียของเขาเนี่ยเขามองว่า Object ในโลกเราเนี่ยมันมีรูปร่างไม่กี่แบบนะครับ ไม่แนวนอนก็แนวตั้ง ไม่แนวกลม ก็แนวอ่าแนวนอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่แนวกลมก็แนวเล็กจัตุรัสประมาณนี้ครับ ก็คือมีอยู่ไม่กี่แนว เขาเลยมีไอเดียที่บอกว่าโอเค แต่ละ Object เนี่ยมันจะมี bounding box ของมันนะครับ เราจะเรียกว่า anchor box ทางด้านขวา แล้วเขาเอา anchor box เนี่ยมาทาบบน sliding window นะครับ ก็คือทาบเป็นเขาเรียกว่า predefine นะครับ ทาบไว้ก่อน แล้วก็จะดู confidence score ว่าไอ้อันนั้นมันเยอะหรือน้อยนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ่อ anchor box นะครับ ก็บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมี ratio อยู่ประมาณ เก้า ตัวนะครับ ก็คือ object เราเนี่ยรูปร่างมันจะประมาณนี้แหละ ไม่หนีไปไหนหรอกประมาณนี้ครับ ก็อันนี้วิธีคิดตัว bounding bounding box นะครับ คือเขาจะ predefine มาก่อน ก็คือเอา anchor box เนี่ยไปทาบนะครับ ทาบบน feature map ของตัวรูปที่เข้าตัว C N N ไปนะครับ ก็คือตัว faster R C N N เนี่ยเขาจะเอารูปเข้า C N N ก่อน แล้วก็คิดจากตัว feature map นะครับ โดยวิธีหาหาอ่า bounding bounding box ที่มี confidence สูงเนี่ย ก็จะมี layer บนนะครับ จะเห็นว่ามีอ่ามันคือ ทู ดี convolutional ตัวหนึ่งนะครับ ในการหา confidence confidence score ของ anchor box นั้นๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นตำแหน่งนะครับ โดยใช้ regression นั่นเอง ก็คือมันมันข้างบนอ่ะจะมี anchor box หลาย ๆ ตัวเลยครับเรียงกัน ก็จะเป็นส่วนด้านล่างก็จะเป็นตำแหน่งใช่ไหมครับ ด้านบนเนี่ยก็จะบอกว่าโอเค anchor box ตัวไหนเนี่ยมี confidence score เยอะก็จะใช้ตัวนั้นครับ แล้วตำแหน่งอยู่ตรงไหน มันก็จะปรับค่าไปเรื่อยนี่เองนะครับ อ่า ซึ่งมันเร็วกว่าตัว fast C N N แน่นอนครับ เพราะว่า selective search อ่ะมันคิดทีละพิกเซลใช่ไหมครับ แต่ว่าตัว faster R C N N เนี่ยมันคิดเป็น bounding box นะครับ คิดเป็น box box มันเลยเร็วกว่านั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ ก็คือทำทำ R P N นะครับในการหา bounding box เสร็จปุ๊บก็ทำ R O I pooling เหมือนเดิม แล้วก็ออก classify เหมือนกับ fast R C N N เลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นเปรียบเทียบ architecture นะครับ จะเห็นได้ว่าโอเคตัว faster R C N N เนี่ยกับ fast R C N N เร็วกว่า R C N N แน่นอนนะครับ เพราะว่าเข้า convolutional รอบเดียวนะครับ แต่ว่า R C N N เนี่ยเข้าเข้าตามจำนวน bounding box เลยนะครับ ซึ่งตัว object detection เนี่ยครับ เวลามัน detect ออกมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่า โอเค มันตี bounding box output ออกมาเนี่ยซ้ำซ้ำกันนะครับ หลาย ๆ ที่ ซึ่งปัญหาเนี้ยเราจะเรียกมันว่า non maximum suppression นะครับ เราวิธีแก้ก็คือเราจะ suppress suppress มันนะครับ โดยโดยการที่เราเนี่ยจะเอาตัวที่มัน overlap แล้วก็มี confidence score สูงสุดมาใช้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็น single stage detector นะครับ หรือว่า YOLO นั่นเอง you only look once นะครับ ไอเดียของเขานะครับก็คือมีภาพ original นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็เขาเนี่ยจะเอาภาพเนี่ยมาตี grid ไว้ แล้วเขาเนี่ยจะคิด bounding box กับ confidence score รวมกันเลยนะครับ ก็คือ bounding box แต่ละตัวมี confidence score ของตัวเอง แล้วก็จะคิดในภาพว่าในภาพนั้นมีคลาสอะไรบ้างไปด้วยนะครับ เลยเป็น single stage ไอเดียก็คือเขาบอกว่าแต่ละแต่ละ grid ที่ตีนะครับ มันจะค้นหา bounding box ที่มี confidence score สูงสุด เขามองว่าทุก object เนี่ยมีจุดกึ่งกลางของมันนั่นเอง อาจจะฟังดูงงๆนะครับ ไอเดียก็คือเขาอาจจะคิดรวมกันเลยว่า แต่ละ Object เนี่ยมี confidence เท่าไหร่ ตำแหน่งไหน แล้วก็มี probability เท่าไหร่ อย่างภาพนี้นะครับ ซึ่งพอมันพอคิดพร้อมกันนะครับ มันก็จะเร็วกว่า เลยเอา ซี เอ็น เอ็น มาต่อได้เพื่อความแม่นยำนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเรื่องอ่า non suppression เหมือนกันนะครับ ก็แก้ด้วยการทำค่าที่มัน overlap มี confidence score สูงสุดเหมือนกันนะครับของ YOLO ซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับสอง สองวิธีก็คือ multi stage แล้วก็ single stage เนี่ย single stage จะดีและเร็วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แม่นยำกว่าตัว multi stage นะครับ multi stage เนี่ยอาจจะหาแม่นยำกว่าในกรณีหา object เล็กๆนะครับ แต่ตัว YOLO เนี่ยอาจจะหาไม่เจอนะครับ error บ้าง แต่ว่าทำ real time ดีกว่าแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็จบแต่ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ